12 เรื่องปฏาจาราเถรี ก็การมีชีวิตอยู่เพียงวันเดียวของบุคคลผู้เห็นความเกิดและความดับแห่งเบญจขันธ์ ยังประเสริฐกว่าการมีชีวิตอยู่ตั้ง100 ปีของบุคคลผู้ไม่เห็นความเกิดและความดับแห่งเบญจขันธ์พอเท่านี้ก่อน นี่มาทางไหนแล้วเนี่ยเกิดดับอยู่ตรงไหน อยู่ขั้นไหน ขั้นวิปัสสนาญาณ หรือแม้ใช้โวหารเหมือนเมื่อครู่นี้ก็ได้ละว่ามาตามลำดับเลยศรัทธาปาโมทย์ปีติปัสสธิสุขสมาธิยถาภูตญาณทัศนะแต่นี่ยังไม่ถึงนะต้องเลยมาอีกคำหนึ่งตรงนี้ นิพพิทาเบื่อหน่ายทำไมเบื่อหน่ายเพราะเห็นความเกิดดับ เห็นภัย เห็นโทษ ของอุปาทานขันธ์ห้าจึงเกิดนิพพิทาเบื่อหน่าย พอเบื่อหน่ายล่ะ อยากหลุดอยากพ้น วางเฉย ความหลุดพ้น โดยอริยมรรคเป็นโลกุตระเรียกวิราคะ วิราคะเป็นชื่อของอริยมรรค ที่สุดของวิราคะคืออรหัตมรรคต่อแต่นั้นเป็นอรหัตผลเรียก วิมุตติ หรือบางครั้งเรียก อาสวัคขยญาณอรหัตผลก็ได้ ต่อไปนางปฏาจาราแล้วคุณแม่ชื่อนี้ คนหรือไม่คนคุณใช่ไหมอยู่ที่ไหนเนี่ย เป็นใคร น่าจะอยู่ตรงนี้ไหม เอตทัคคะไหม เป็นหัวข้อไหน เราจำได้ยังเอตทัคคะมีกี่องค์ ไม่ใช่80เรียกอาสีติมหาสาวก ไม่ใช่80อยู่หน้า174 พระปฏาจาราเถรีเอตทัคคะภิกษุณีผู้ทรงพระวินัย คล้ายๆพระมหากัสสปะนะที่เป็นภิกษุผู้ทรงพระวินัย วินัยสูงสุด รู้ ว่าสิ่งใดเป็นวินัยไม่เป็นวินัย กระทำคืนถ้าทำผิดแล้วจะกระทำอย่างไรอย่างไรให้บริสุทธิ์จากวินัยเหล่านี้เป็นต้น มีเรื่องมูลเหตุตรงนี้ว่า นางเป็นธิดาของเศรษฐีผู้มีสมบัติ40 โกฏในกรุงสาวัตถีมีรูปงาม เวลาอายุ16 ปี มารดาบิดาเมื่อจะรักษานางจึงให้นางอยู่บนปราสาทชั้น7แม้เช่นนั้น นางก็สมคบกับคนรับใช้คนหนึ่งของตน มารดาบิดา ยกให้แก่ชายหนุ่มคนหนึ่ง ผู้มีชาติเสมอกัน กำหนดวันวิวาหะ เมื่อใกล้เข้ามา นางจึงพูดกับคนรับใช้ ถ้าท่านมีความรักในฉันจงพาฉันหนี ไปทางใดทางหนึ่ง คนรับใช้รับว่าดีละ ถ้าอย่างนั้นฉันจะยืนอยู่ในที่โน้นแห่งประตูเรือนเวลาเช้าตรู่พรุ่งนี้ หล่อนก็ออกมาด้วยอุบายอย่างใดอย่างหนึ่ง สองคนมายังจุดที่นัดหมาย คนรับใช้ก็พานางไปไกลอาศัยอยู่บ้านแห่งหนึ่ง ไถนาในป่า นำฟืนและผักเป็นต้นมา ธิดาเศรษฐีก็เอาหม้อน้ำทำกิจมีการตำข้าวหุงต้ม ได้ความลำบาก ต่อมา ตั้งครรภ์ นางมีครรภ์อันแก่แล้วจึงอ้อนวอนสามี ว่าธรรมดามารดาบิดาเป็นผู้ใจอ่อน ในบุตรทั้งหลาย ท่านจงนำฉันไปยังสำนักของท่านเถิดฉันจะไปคลอดบุตรในที่นั้น สามีคัดค้าน นางอ้อนวอนแล้วอ้อนวอนเล่า สามีไม่ยินยอม นางจึงเรียกคนคุ้นเคยมาว่า ถ้าเขามาไม่เห็นฉันถามว่าฉันไปไหน จงบอกว่าฉันไปสู่เรือนแห่งตระกูลของตน แล้วก็ปิดประตูเรือนหลีกไป ฝ่ายสามีมาไม่เห็นภรรยาจึงติดตามไป ได้พบนาง แม้อ้อนวอนต่างๆก็มิอาจให้นางกลับ ทีนั้น ลมกัมมัชชวาตะปั่นป่วน นางก็คลอดบุตร กลางทางแล้วกลับมาสู่เรือนของสามี อยู่ด้วยกันอีก สมัยต่อมาตั้งครรภ์อีก จึงอ้อนวอนสามีโดยนัยยะก่อนนั่นแหละ ไม่ได้ความยินยอมจึงอุ้มบุตรด้วยสะเอวหลีกไป แม้ถูกสามีติดตามไปก็ไม่ปรารถนาจะกลับ เมื่อชนเหล่านั้นเดินไปอยู่มหาเมฆอันมิใช่ฤดูกาลเกิดขึ้น ท้องฟ้าได้มีดังท่อลำธารตกไม่ขาดสายณขณะนั้นลม กมัชวาตะของนางปั่นป่วน ไม่อาจทนได้ หาที่หลบฝน สามีนั้นมีมีดอยู่ในมือตรวจดูข้างโน้นข้างนี้เห็นพุ่มไม้ ซึ่งเกิดอยู่บนจอมปลวกแห่งหนึ่ง เข้าไปตัด อสรพิษมีพิษร้ายกาจเลื้อยออกจากจอมปลวก กัดเขา ล้มลงณที่นั้น ฝ่ายภรรยาสวยทุกข์ มองดูไม่เห็นเขา จึงคลอดบุตร ทารกทั้งสอง ทนกำลังแห่งลมและฝนไม่ได้ร้องไห้ลั่น นางเอาทารกทั้งสองนั้นไว้ระหว่างอุทร ยืนเท้าแผ่นดินด้วยเข่าและมือทั้งสองให้ราตรีล่วงไป สิริระทั้งสิ้นเป็นดังใบไม้สีเหลืองเหมือนไม่มีโลหิต อรุณขึ้น อุ้มบุตรคนหนึ่ง มีสีดังชิ้นเนื้อด้วยสะเอว จูงบุตรอีกคนหนึ่ง แล้วกล่าวว่ามาเถิด บิดาเจ้าไปโดยทางนี้ดังนี้แล้วเดินตามไป เห็นสามีตายข้างจอมปลวกร้องไห้รำพัน เพราะเราสามีจึงตาย ดังนี้แล้วจึงเดินไป เห็นแม่น้ำอจิรวดีเต็มเปี่ยมด้วยน้ำประมาณหัวเข่า ประมาณเพียงนม เพราะฝนตกตลอดคืนยันรุ่ง ไม่อาจลงด้วยทารกทั้งสองได้ เพราะความที่ตนมีความรู้น้อย จึงพักบุตรคนโตไว้ฝั่งนี้อุ้มบุตรคนเล็กไปฝั่งนู้น ลาดกิ่งไม้ไว้ให้บุตรคนเล็กนอน แล้วคิดว่าเราจะไป หาบุตรคนนู้น ไม่อาจละบุตรอ่อนได้ จึงเหลียวดูแล้วดูเล่า ทางเดินไปเดินไป พอถึงกลางแม่น้ำเหยี่ยวตัวหนึ่ง เห็นเด็ก ดังชิ้นเนื้อจึงโฉบลงจากอากาศ นางเห็น ยกมือทั้งสอง ร้องด้วยคำ เสียงดัง เหยี่ยวไม่ได้ยินเพราะอยู่ในที่ไกล จับเด็กนั้น ขึ้นสู่เวหาส แล้วไป แม้บุตรผู้ยืนอยู่บนฝั่งนู้นเห็นมารดายกมือทั้งสองร้องเรียก จึงกระโดดลงน้ำสำคัญว่ามารดาเรียกเรา บุตรคนโตถูกน้ำพัดไปด้วยประการฉะนี้ นางเดินร้องไห้รำพัน บุตรของเราคนหนึ่งถูกเหยี่ยวเฉี่ยวไปคนหนึ่งถูกน้ำพัดไปสามีก็ตายเสีย พบบุรุษผู้หนึ่งเดินมาแต่กรุงสาวัตถี จึงถามว่าพ่อท่านอยู่ไหน ฉันอยู่ในกรุงสาวัตถี ก็ตระกูลนู้นเห็นปานี้อยู่ถนนนู้นในกรุงสาวัตถีมีอยู่ท่านทราบไหม ฉันทราบแต่อย่าถามเลย เพราะเหตุใด เมื่อคืนฝนตก ตลอดคืนยันรุ่ง เรือนนั้นล้มทับแม้ทั้งสามคนคือเศรษฐีหนึ่งภรรยาเศรษฐีหนึ่งบุตรเศรษฐีหนึ่ง ก็ทั้งสามคนนั้นถูกเผาบนเชิงตะกอนเดียวกัน บัดนี้ควันนั้นยังปรากฏอยู่ นางถึงความเป็นผู้วิกลจริต คนทั้งหลายเห็นแล้วกล่าวว่านี้หญิงบ้านี้หญิงบ้า พระศาสดาประทับแสดงธรรมอยู่ท่ามกลางบริษัทสี่ในพระเชตวัน เห็นนางผู้บำเพ็ญบารมีมาแสนกัป เดินมาอยู่ ทรงดำริว่า เว้นเราตถาคตเสียแล้ว ผู้อื่นชื่อว่าสามารถจะเป็นที่พึ่งของหญิงนี้ไม่มี จึงได้ทรงทำนาง โดยประการว่าจะบ่ายหน้ามาสู่วิหาร บริษัทเห็นนางแล้วจึงกล่าวว่า ท่านทั้งหลาย อย่าให้หญิงบ้ามาที่นี่เลย พระศาสดาตรัสว่า เธอทั้งหลายหลีกไปอย่าห้าม เวลาที่นางมาใกล้จึงตรัสว่า จงกลับได้สติเถิด นางได้สติด้วยพุทธานุภาพ ถวายบังคมพระศาสดาด้วยเบญจางคประดิษฐ์ แล้วทูลว่า ขอพระองค์ทรงเป็นที่พึ่งแก่หม่อมฉันเถิดพระเจ้าข้า เพราะว่าเหยี่ยวเฉี่ยวบุตรคนหนึ่งของหม่อมฉันไป คนหนึ่งถูกน้ำพัดไป สามีตายในที่เปลี่ยว มารดาบิดาและพี่ชายถูกเรือนทับตาย พระศาสดาตรัสว่า อย่าคิดเลยปฏาจารา เธอมาสู่สำนักของผู้สามารถจะเป็นที่พึ่ง พำนักอาศัยของเธอได้แล้ว เหมือนอย่างว่า บุตรนี้ ถูกเหยี่ยวเฉี่ยวไป คนหนึ่งถูกน้ำพัดไป สามีตายในที่เปลี่ยว มารดาบิดาพี่ชายถูกเรือนทับฉันใด น้ำตา ของเธอผู้ร้องไห้อยู่ในสังสารวัฏนี้ ในเวลาที่ปิยชนมีบุตรเป็นต้นตาย อย่างมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ ฉันนั้น น้ำในมหาสมุทรทั้งสี่มีประมาณน้อย น้ำตาของคนผู้อันถูกความทุกข์ กระทบแล้ว เศร้าโศก ไม่ใช่น้อย มากกว่าน้ำในมหาสมุทรเหล่านั้น เหตุใดเธอจึงประมาทอยู่เล่า ดูก่อนปฏาจารา ชื่อว่าปิยชนมีบุตรเป็นต้น ไม่อาจเพื่อเป็นที่ต้านทานแห่งทุกข์ ไม่เป็นที่พึ่งของเธอ หรือ จะเป็นที่ป้องกัน ของผู้ไปปรโลกได้ นั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นบุตรเป็นต้นเหล่านั้นถึงมีอยู่ก็ชื่อว่าไม่มี ส่วนบัณฑิตทั้งหลายควรชำระศีลของตนแล้วชำระทาง ให้ถึงนิพพาน ของตนเท่านั้น ชื่อว่าเป็นที่พึ่ง บุตรทั้งหลายไม่มีเพื่อต้านทานบิดาไม่มีเพื่อต้านทานแห่งทุกข์ทั้งปวง พวกพ้องไม่เป็นที่ต้านทานแห่งทุกข์ เมื่อบุคคลถูกความตายครอบงำแล้ว ความต้านทานในญาติทั้งหลาย เพื่อพ้นทุกข์ย่อมไม่มี บัณฑิตทราบอำนาจประโยชน์นั้นแล้ว พึงสำรวมในศีล พึงชำระทางไปพระนิพพานโดยเร็วทีเดียว ในการจบพระเทศนา นางปฏาจาราตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล ทูลขอบรรพชา พระศาสดาส่งนางไปยังสำนักของภิกษุณีให้บรรพชาอุปสมบท ปรากฏชื่อว่าปฏาจารา เพราะนางกลับความประพฤติได้ วันหนึ่งนางกำลังเอาหม้อตักน้ำล้างเท้าเทน้ำลง น้ำนั้น ไหลไปไกลหน่อย แล้วขาดหายไป ครั้งที่สองน้ำที่นางเทลงไป ได้ไหลไปไกลกว่านั้น ครั้งที่สามน้ำที่เทลงไป ก็ไปไกลกว่านั้นอีก นางถือเอาน้ำนั้นเป็นอารมณ์กำหนดวัยทั้งสามว่า สัตว์นี้ตายแล้วในปฐมวัยก็มี ในมัชฌิมวัยก็มี ในปัจฉิมวัยก็มี พระศาสดาประทับอยู่ณพระคันธกุฎีทรงแผ่พระรัศมี เป็นดังประทับยืนอยู่เฉพาะหน้าแล้วตรัสว่าปฏาจาราข้อนั้นเป็นอย่างนั้น ด้วยว่า ความเป็นอยู่วันเดียวก็ดีขณะเดียวก็ดี ของผู้เห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมไป แห่งปัญจขันธ์เหล่านั้น ประเสริฐกว่าความเป็นอยู่100 ปีของผู้ไม่เห็นความเกิดและความเสื่อมไปแห่งปัญจขันธ์ แล้วตรัส ความนี้ว่าเชิญอ่านพร้อมกัน ก็การมีชีวิตอยู่เพียงวันเดียวของบุคคลผู้เห็นความเกิดและความดับแห่งเบญจขันธ์ ยังประเสริฐกว่าการมีชีวิตอยู่ตั้ง100 ปี ของบุคคลผู้ไม่เห็นความเกิดและความดับแห่งเบญจขันธ์ ในการจบพระเทศนานางปฏาจาราบรรลุอรหัตผลพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลาย ทีนี้คำว่า เจริญวิปัสสนาเจริญวิปัสสนานี่คือหัวข้อ โดยความหมายว่าเห็นความเกิดเห็นความดับ แห่งปัญจขันธ์แห่งเบญจขันธ์แห่งรูปนามแห่งขันธ์ห้า ในที่นี้คือผู้ปฏิบัตินั้น ถึงโสดาบันก่อนแล้วต่อมาภายหลังถ้าจะตั้งต้นปฏิบัติใหม่ พูดถึงโสดาบันคือถึง ศีลอันเป็นโลกุตระ ถึงสมาธิอันเป็นโลกุตระถึงปัญญาอันเป็นโลกุตระจะไม่เสื่อมจากศีลสมาธิปัญญา ถ้าประสงค์จะให้ได้สกทาคามี เริ่มต้นที่ วิปัสสนาญาณ เพราะศีลสมาธิปัญญาไม่เสื่อมจากขันธสันดานของตนแล้ว ไม่ย้อนกลับไปสู่ ความวิบัตินั่นแหละ แห่งศีลความที่จิตไม่ตั้งมั่น ความที่จิตไม่หลุดพ้น เมื่อกวหารว่ายก ธรรมทั้งหลาย รูปนามทั้งหลายขันธ์ห้าทั้งหลายขึ้นสู่วิปัสสนาญาณ เริ่มที่อุทยัพพยญาณเห็นความเกิดเห็นความดับแต่ตอนนั้นก็เป็น ภังคญาณเห็นความดับต่อจากนั้นเป็นพยญาณเห็นเป็นภัยเห็นเป็นโทษเกิดความเบื่อหน่ายอยากหลุดพ้นอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นคำว่า เจริญวิปัสสนาหรือยกรูปนามขึ้นสู่ไตรลักษณ์เป็นคุณสมบัติของพระโสดาบัน สกทาคามีอนาคามีอรหันต์ ส่วนปุถุชนล่ะใช้คำว่าอะไร บางคนถึงวิปัสสนาญาณก็เจริญวิปัสสนาญาณ บางคนไม่ถึงวิปัสสนาญาณก็เจริญปัญญา ไม่ถึงปัญญาก็เจริญสมาธิ ไม่ถึงสมาธิก็เจริญสติไม่ถึงสติทำความเพียร อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นคนทั่วไปจะใช้คำว่าเจริญวิปัสสนาอยู่เสมอนั้นไม่ได้ เพราะไม่ใช่คุณสมบัติของตน จะต้องว่ามาตาม อธิกุศลขั้นที่ตนได้ อย่างคล้ายๆกับว่าถ้าถึงสติ เจริญสติจิตก็สงบเป็นสุขอันปราศจากอามิตร อันปราศจากอามิตรคือเกิดจากความสงบ นั่นคือจิตสงบก็คือจิตตานุปัสสนา สุขอันปราศจากอามิตรก็คือเวทนานุปัสสนาอย่างนี้เป็นต้น ต้องเจริญสติปัฏฐาน แต่ถ้าถึงสติไปเห็นความเกิดดับของรูปนามซึ่งตนเองยังไม่มีคุณสมบัติจิตก็จะเตลิดคิดไปนี่เกิดนี่ดับนี่เกิดนี่ดับไปเห็นข้างนอกไม่ได้เห็นข้างใน ที่ตน ได้จริงก็ไม่ทำไปทำที่ไม่ได้ที่ได้ก็เสื่อมไปที่ไม่ได้ก็ไม่จริงอย่างนี้คือวางจิตผิดเข้าใจผิด หรือ แม้ถึงสมาธิก็เจริญสมาธิต่อแต่นั้นจิตจะหลุดพ้นถ้าเจริญสมาธิอยู่ดีๆไปกำหนดวิปัสสนา เอาอารมณ์ภายนอก นั่นเกิดนี่ดับนั่นเกิดนี่ดับไปคิดเอาไปจ้องเอาบัญญัติของวิปัสสนา สมาธิก็หายวิปัสสนาก็ไม่จริงปัญญาก็ไม่เกิด อย่างนั้นเพราะเข้าใจผิดจะล้มเหลว เสื่อมถอยลง ทำนองเดียวกันเจริญปัญญาอยู่เจริญปัญญาอยู่ไม่เห็นว่าขันธ์ห้าเป็นตนแต่ยังไม่ถึงวิปัสสนา จะเห็นได้ด้วยวิปัสสนาภูมิใจเชื่อมั่น ต่อญาณทัศนะไม่ไปสู่ทุกขสัจจะ คือขันธ์ห้า ถ้าจิตไปกับอารมณ์ภายนอกนู่นเกิดนี่ดับสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้ดับ ญาณทัศนะก็หายไป ขันธ์ห้าก็ปรากฏ เป็นบัญญัติของขันธ์ห้าไปคิดเอาว่านี่เกิดนั่นดับ เป็นวิปัสสนาเทียม ปัญญาก็เสื่อมวิปัสสนาก็ไม่ใช่ ก็จะเสื่อมถอยจากปัญญานั้นไป ดังนั้นทุกขั้นถูกหมดแต่ตน ตรงตรงไหน ทุกคำจริงหมดถ้าวางความจริงผิดที่ก็กลายเป็นความจริงข้างนอกที่คิดจิตไม่ได้เจอความจริงนั่นเพราะไม่รู้ไม่เข้าใจความจริงข้างใน